ฉลองพระองค์เครื่องแบบทหาร ร้อยตรีเจ้าชายอับดุล มาตีน แห่งบรูไน หลายคนได้มีโอกาสชมพระฉายาลักษณ์อันหล่อเหลาของเจ้าชายอับดุล มาตีน แห่งบรูไนมามากมาย แต่วันนี้ Celeb Online จะพาไปชมพระฉายาลักษณ์ฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารกัน ซึ่งแต่ละภาพต้องบอกว่าเท่สมาร์ทบึกบึนเป็นอย่างมาก